ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักผ่านเรื่องราวตามหน้าไพ่ในเดือนตุลาคมนะคะ ความรู้สึกของพี่หญิงผู้อ่านเป็นยังไง พี่หญิงอ่านตามความหมายตามหน้าไพ่ที่ผู้ทำนายรู้สึกนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ว่าสิ่งที่พี่จะพูดต่อไปนี้จะไปตรงกับเรื่องราวของทุกๆคนนะคะ ใครที่ฟังแล้วไม่ตรงไม่ใช่แสดงว่า energy ของไพ่ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณในเดือนนี้ก็ปล่อยผ่านไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ อันเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไง เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงคะ ชาวราศีมิถุน ไพ่ใบแรกได้ไพ่สองเหรียญนะคะ รูทีนค่ะ นะคะ ค่อนข้างเงียบงันพอสมควร <laughs> ไม่หวือหวานะคะ ไม่หวือหวาจนบางทีอาจจะทำให้รู้สึกเหงาด้วยซ้ำ หกถ้วยค่ะ บางคนเพิ่งทะเลาะกันนะคะ คืนดีกันเรียบร้อย สามไม้นะคะ The Lover ค่ะ อ่า Nine of Cups Energy ความรักความสัมพันธ์ เป็นลักษณะของรักต่างวัยมานะคะ รักต่างวัย รักทางไกล แล้วก็รักต่างวัย The Empress จริงๆในเรื่องของความเป็นอยู่ เป็นความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมรอบตัวของของคุณน่ะ ชาวมิถุนน่ะ ค่อนข้างโอเค ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีความสุข คือชีวิตค่อนข้างแบบทำงานแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับลำบากหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมายถึงการใช้ชีวิตนะคะ พี่หญิงขอเริ่มต้นที่คนมีคู่ดีกว่า เดี๋ยวงงกัน เริ่มต้นที่คนมีคู่แน่นอนค่ะว่าอดีตที่ผ่านมามันขึ้นหกถ้วย คุณอาจจะมีแฟน มีคู่ สามีภรรยาที่ เป็นเรื่องของต่างวัยค่ะ เป็นเรื่องของลักษณะของรักต่างวัยได้หนึ่งนะคะ คือมีอายุที่ห่างกันเยอะๆ ทีนี้หรืออดีตที่ผ่านมาคุณสองคนอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันงอนง้อต้องงอนง้อกันอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของการกลับมา ไพ่หมายเลขหกทุกใบเป็นเรื่องของการกลับมา แต่ไพ่ถ้วยเป็นความรู้สึก คือการกลับมามีความรู้สึกดีๆ มีการเทคแคร์กัน มีการดูแลใจใส่กันนะคะ นั่นแสดงว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีเรื่องง้องอนทะเลาะกันหรือใดๆก็ตาม มีการกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีการพูดคุย การออกไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ บางคนมีแฟนทางไกล สามีภรรยาอยู่ทางไกลนะคะ ก็เหมือนกับว่าอดีตที่ผ่านมาเคยใช้ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ใช้เวลาร่วมกันและ แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้าย เพราะว่ามันมีเรื่องของการ มองไปข้างหน้าเป็นเรื่องของการรอคอยคนทางไกล คือมาเจอกันแล้วต่างคนต่างกลับไปทำภาระหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็รอคอยการกลับมาการกลับมาอีกครั้ง มันเป็นลักษณะเช่นนั้นนะคะ อยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่อะเป็นรูทีนนะคะ อย่างที่พี่บอกสองเหรียญคือมันเป็นเรื่องของรูทีนหมุนไปหมุนมา คือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ไม่มีอะไรหวือหวาในเรื่องของความรักของคุณสักเท่าไหร่ณตอนนี้ ใครที่มีแฟนทางไกลก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเหงานิดนึงนะคะ ช่วงนี้รู้สึกเหงานิดนึง คุณอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงก็ได้ในเดือนตุลาคมนี้หมายถึงว่าเบื่อเบื่อไม่ค่อยอยากพบเจอใครอยากอยู่แต่บ้าน อยากไปพอไปทำงานปุ๊บรู้สึกว่างานเยอะมากนะคะ เดือนตุลาจะเหนื่อยมาก พอเสาร์อาทิตย์ก็ขอเวลาพักผ่อนขอเวลาอยู่บ้าน บางคู่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะคู่ที่แบบ อยู่ด้วยกันแต่เงียบอะไม่ค่อยคุยกันอะก็ได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน หรือบางคู่ก็อยู่ด้วยกันแต่แยกห้องกันอยู่ก็ได้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ พี่มองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรจ๋าแต่มันเป็นลักษณะของการไม่ค่อยคุยกันมากกว่าเนี่ยมันมีสี่ดาบด้วยสี่ดาบก็เหมือนกับการไม่ค่อยสนใจคือ ไม่ไม่ไม่เชิงว่าไม่สนใจอะไร ขนาดนั้นนะแต่มันเป็นการที่แบบ เอ่อพี่หญิงจะบอกไงเดียมันอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยคุยกันแบบ จุกจิกจุกจิกจุกจิกอะเออไม่รู้จะอธิบายไงประมาณนั้นนะคะแต่มันก็อยู่ด้วยกันได้นะคะอยู่ด้วยกันได้โอเคนะทีนี้ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับบางคน มันมีเรื่องของ Knight of Cup เข้ามาในตำแหน่งปัญหา Knight of Cup หมายถึงคนเก่าๆนะคะถ้าเป็นบุคคลนะหมายถึงคนเก่าๆได้ลักษณะหนึ่งก็ได้หรือ อย่างที่พี่บอกว่ามันเป็นการกลับมาของคนเดิมกลับมามีความรู้สึกดีๆนะคะในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณอาจ จะมีคนเก่าๆที่ไม่ใช่คนปัจจุบันนะคะหมายถึงคนเก่ากลับมาพูดคุยกับคุณแล้วณตอนนี้อ่ะมันเลยกลายเป็น อีกเคสหนึ่งก็คือไม่ใช่สองคนมาเป็นสามคนซึ่งซึ่งจริงๆแล้วคุณมีหลักปักก็แหละ คนปัจจุบันน่ะคุณปักคุณตั้งปักปักหลักเอาไว้แล้วว่าคนคนนี้แหละแต่บางครั้งการกลับมามันก็ของคนเก่าๆที่เราเคยรู้สึกดีๆอ่ะมันก็จะทำให้เราไขว้เขวได้ในอนาคตนะคะเป็น The Lover ระวังในเรื่องของการรักซ้อนอะไรด้วยแต่พี่หญิงมองว่าไม่ไม่นะไม่น่าจะเพราะว่า น่าจะเป็นช่วงเวลาทดสอบใจของคุณมากกว่านะคะอ่าเนี่ยแหละตัวปัญหามันจะเข้ามาได้ Nine of Cups ตัวปัญหาเลยเป็นบุคคลนี้เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎหรือพิจิกนะคะหรือไม่บุคคลคนนี้ถ้าไม่ใช่ชาวธาตุน้ำเขาจะมีนิสัยค่อนข้างอ่อนโยนเขาจะมีนิสัยที่คุณคุยแล้วรู้สึกว่าเออเขาคุยแล้วมันสบายใจอ่ะมันกลับเข้ามามันจะ มันจะนำปัญหาเข้ามาให้คุณเขาจะ ส่งข้อความมาหาเราบ่อยๆบ่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ คุณอาจจะไปเจอกันระหว่างการเดินทาง หรือเวลาคุณเดินทางกลับบ้านเก่า กลับไปที่เก่าที่เก่าๆบ้านเก่าแล้วไปเจอคนคนนี้หรืออืมพี่หญิงขอดูก่อน แม้แต่เรื่องของการไปทำงานไปฝึกอบรมอะไรก็ตามนะ มันเป็นเรื่องของคนเก่าที่เก่ามากๆนะพี่หญิงจะบอกว่าเก่ายังไง คือขึ้นเลขึ้นไพ่ฤาษีกับขึ้น ไพ่ หกถ้วย ถ้าไม่ใช่รักต่างวัย คุณไปเจอคนต่างวัยกว่า ก็อาจจะเจอคนเก่าๆ ที่เก่าเป็นสิบสิบปีอะสำหรับพี่หญิงเป็นลักษณะเช่นนั้นนะเหมือนเราเคยมีแฟนสมมตินะ อย่างเช่นนะ พี่หญิงอะเคยมีแฟนตั้งแต่สมัย อ่า puppy love อย่างเงี้ย เออ ตั้งแต่สมัยเรียน จนเราอย่างเงี้ยวัยสี่สิบกว่าแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไปเจอคนคนนั้นอะกลับเข้ามาพูดคุยกับเราอะความรู้สึกดีๆมันก็เลยย้อนกลับมาในขณะที่ณปัจจุบันกับกับกับสามีกับภรรยาเราในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความที่อยู่ด้วยกันนานๆแล้วความหวือหวามันไม่มีใช่ไหมพอไปเจอคนเก่าๆความกระชุ่มกระชวยก็เลยกลับเข้ามาเนี่ยให้ระวังนะคะมีโอกาสเป็นไปได้สำหรับบางบางคนนะพี่บอกบางคนแค่นั้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวอย่างนี้ได้ อ่าทีนี้สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งเลยคือเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพถ้าใครรู้สึกว่าทำงานเยอะก็พักผ่อนนะคะมีโอกาสก็ชวนกันไปพักผ่อนด้วยกันนะคะอ ขอดูอีกหน่อยนะคะอย่างอย่างที่พี่บอกว่าความเป็นอยู่น่าจะโอเคแต่ในลักษณะ ความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ค่อยๆประคับประคองกันไปเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ทั่วไปอะค่ะมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์เก้า เก้าไม้นะคะเก้าไม้คือ ยังปกป้องอะพื้นที่ของเราอยู่ยังรักษาความสัมพันธ์นี้อยู่ถึงแม้บางครั้งมันจะมีการทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้างแต่ก็กลับมาคืนดีกันเรียบร้อยแล้วนะคะมีอะไรให้พูดคุยกันปัญหาของคุณคือความเงียบด้วยนะทีนี้ปัญหาของคุณอะมันเป็นเรื่องของความเงียบเข้ามาถ้าเราถ้าเราไม่ใจหนักแน่นพอแล้วเราไปเจอคนที่พูดจาดีมีเสน่ห์บางทีใจมันอาจจะ เขวไปบ้างได้เป็น The Lover ในอนาคตไงคะมันเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจทั้งที่เรารักแฟนเราแหละแต่เอ๊ะพอมีคนเข้ามามันก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกับ เนี่ยพี่หญิงจะบอกว่าไพ่ใบนี้พี่หญิงชอบบอกพี่หญิงชอบคิด เอ่อขอโทษนะขอเรียบเรียงคำพูดนิดนึงพี่หญิงอ่ะชอบคิดว่าเป็นไพ่ที่เขา เขาพิสูจน์อ่ะเหมือนเทวดาเหมือนสวรรค์เขากำลังพิสูจน์ว่าเราอ่ะ จะรักแฟนของเราจะรักคนของเราจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันเป็นบทพิสูจน์เข้ามานะคะคุณก็มีโอกาสเช่นนั้นเช่นเดียวกันไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรที่แบบน่าเป็นห่วงอะไรนะคะอืมอ่ะทีนี้ ขอดู Whisper of Love ให้คนมีคู่นิดนึงนะคะ Slow down ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องพักจริงๆนะคะ เนี่ยบอกไปแล้วนะคะ อ่า บางท่านนะคิดออกอีกกรณีหนึ่ง บางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการแยกกันอยู่ได้นะคะ แยกกันอยู่ในที่นี้หมายถึงว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันคืนดีกันแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังต้องแยกกันอยู่ อาจจะเป็นคู่รักห่างไกลกันแยกกันอยู่เงี้ย แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเหงา หรือมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นก็ตาม ณ ตอนนี้ไพ่บอกให้คุณช้าๆนะคะ เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ไปค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ ปล่อยมันเป็นไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆคิดนะคะ ไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง ในบางครั้งก็ดีนะคะ New Love ระวัง New Love เข้ามาเห็นไหม New Love ของพี่หญิง พี่หญิงยังรู้สึกว่าเป็นคนเดิม คนเดิมอาจจะกลับเข้ามา อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าเราก็ได้ แต่เป็นคนที่เราเคยรู้จักมาก่อนนะคะ หรือไม่ก็คือคนที่กลับที่จะเข้ามาเป็น New Love ของเรา ทำให้เป็นการเป็นรักสามเศร้าเป็นรักซ้อนได้เนี่ย อาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างกับเรา เป็นต่างวัยกับเรา มีอยู่สองกรณีนะคะ อ่ะ ทีนี้เป็นเรื่องของคนโสดนะคะ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ปล่อยไปนะคะ อาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ คนโสดเนี่ย ถ้าคนโสดเนี่ยคือยังคิดถึงคนเดิมๆ แน่นอน ยังคิดถึงคนเดิมๆ ยังรอคอยคนเดิมๆ นะคะ ยังรอคอยคนคนนั้นกลับมาอย่างเงียบเหงา <laughs> บางทีอาจจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้บ้าง มีคนอยากจะรู้จักคุณบ้าง แต่จริงๆแล้วคนโสดพี่ว่าไพ่โสดยังขึ้นณปัจจุบัน เหมือนคุณยังคงรักษาความโสด หรือชีวิตของคุณยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง หมายถึงว่าเราเคยเป็นยังไง เราเป็นอย่างนั้นชีวิตเราไม่ได้ออกไปเจอใคร มันก็ไม่ได้เจอใครอะค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราเป็น hermit เรามีโลกส่วนตัวสูง เราอยู่แต่บ้าน เราอยู่ที่ที่ทำงาน เป็นชีวิต routine ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง บางครั้งเขาเรียกว่า ถ้าไม่ใช่พรหมลิขิตจริงๆ มันจะเข้ามา มันก็ยากอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกไปเจอผู้คน ใช่ไหมคะ คนโสดจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้บางท่านยังคิดถึงคนเดิมๆอยู่ หรือไพ่อาจจะหมายถึงความคิดเราเป็นคิดถึงคนเดิมๆ หรือมันเป็นสถานการณ์ก็ได้ คนเดิมๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ นะคะ คนเดิมๆ คนเก่าๆกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นได้สองกรณีให้ทุกคนคิดเอานะคะ คุณอาจจะคิดถึงหรือเป็นสถานการณ์ เป็นความรู้สึกหรือเป็นสถานการณ์ อืม ไม่รำคาญนะ พี่หญิงพูดไปวกไปวนมาเนี่ย คืออยากให้ทุกคนแยกแยะไงนะคะ ว่าไพ่สามารถที่จะบอกเป็นเรื่องราวก็ได้ หรือเป็นความรู้สึกของเราก็ได้นะคะ ทีเนี้ยพอกลับเข้ามาปุ๊บ หรือคุณคิดถึงอ่ะ มันมีการพูดคุยกันสม่ำเสมอสม่ำเสมอ คนโสดเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการไปเร็วด้วยนะ ไปเร็วในลักษณะที่ว่า คุยกันทุกวันคุยกันทุกวันน่ะ แล้วการพัฒนาความสัมพันธ์มันเป็นไปอย่างรวดเร็วเขาบอกให้ไปช้าๆ คุณมีโอกาสเจอคนเจ้าชู้ คนคนนี้จะเข้ามาโอ้โห Knight of Cups ถือถ้วยเข้ามาเนี่ย คือมันยังแน่นอนไม่ได้ไพ่ถ้วยเป็นเป็นธาตุน้ำซึ่งน้ำมันยังแปรปรวน มันยังมีอะไรที่ยังไม่มั่นคง ไม่คงที่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้คือช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่ารีบร้อน เพราะความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เวลาคุณไปเจอแล้วคุณจะคุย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  คุยแล้วคุณจะแบบรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ใช่แน่เลย เขาสวรรค์ประทานมาให้ฉันกลายเป็น The Lover ไพ่ The Lover นี่คือช่วงสามเดือนอ่ะ มันจะดีมากๆ มันจะรู้สึกดีมากๆอ่ะ เหมือนเวลาช่วงเวลาทดลองอ่ะเขาเรียกอ่ะ แล้วต่อไปอ่ะ มันจะกลายมาเป็น ถ้าเรารีบอ่ะ มันไม่มีอะไรแน่นอนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปอย่างช้าๆอ่าฮะ ในความรู้สึกของคุณบางที จริงๆแล้วลึกๆเลย ยังมีเกราะป้องกันตัวเองนะ เพราะบางทีเราอาจจะรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยในที่นี้คุณอาจจะเหนื่อยกับความรักที่เคยที่เคยมีจากอดีตที่ผ่านมา หรือเหนื่อยกับการงาน เหนื่อยกับภาระอะไรต่างๆ เหนื่อยกับปัญหาในชีวิตส่วนตัวของคุณ จนคุณรู้สึกว่าบางทีไม่อยากจะมีใครเข้ามาหรอก แต่ในอนาคตมันมีโอกาสที่คุณจะไปเจอค่ะ เจอคนที่คุณถูกใจนะคะ คุณอยากจะมีใครสักคนที่เข้ามาดูแลคุณในความรู้สึกที่พี่เห็นตามหน้าไพ่ เป็นไพ่ The Empress อยู่ในความรู้สึก อยากจะมีใครเข้ามาดูแลเรา เราอยากดูแลเขาอะไรเงี้ย เป็นตัวจริงสักทีอย่าเหนื่อยเหลือเกินแล้ว ที่ต้องเจออะไรซ้ำๆซากๆ ประสบการณ์ของคุณมันเจ็บ เนี่ยเจ็บมาเยอะนะคะ มันเลยทำให้ตอนเนี้ยกล้ากล้ากล้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะ ใจหนึ่งก็อยากมีแฟน ใจหนึ่งก็อยากอยู่โสด เนี่ย ใจหนึ่งก็อยากมีแฟน ใจหนึ่งก็อยากอยู่โสดนะคะ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู Whisper of Love ค่ะ ไพ่ใบแรก Right Attract Right เขาบอกว่า เอ่อ if you long for more love be more loving เหมือนกับว่า attract คืออยากให้เขาเป็นยังไงเราต้องเป็นอย่างนั้น อันดับแรกคือรักตัวเองก่อนนะ รักตัวเองให้เป็น อยากได้คนแบบไหน เราเป็นแบบนั้น อยากได้คนจริงใจ เราจริงใจ บางคนบอกว่าเป็นคนดีไปก็ไม่เจอคนดี ไม่ใช่ พี่หญิงไม่เชื่อ ถ้าเราเป็นคนดี เราเป็นคนจริง สักสักวันหนึ่งเราต้องเจอค่ะ ไม่ใช่ว่าพอเข้ามาแล้วไม่เห็นเจอคนดีเลย อันนั้นคือคนที่ไม่ใช่สำหรับเรา ให้เราคิดอย่างนี้ ถ้าเรารักเรารักตัวเองเป็น เราแสดงออกไป เราอยากได้คนที่ เออเหมือนพี่ตก คือยกตัวอย่างตัวเองดีกว่าเนาะ จะได้เห็นง่ายๆ อย่างพี่ไม่ชอบคนโกหก เราก็ไม่ต้องไปโกหกเขาเนี่ยเป็นประมาณนี้เราอยากได้คนที่เปิดเผยเราก็ต้องเปิดเผยแล้วเราให้เขาฟัง เออพูดความจริงให้เขาฟังเวลาคุยกันนะหมายถึงเวลาคุยกันนะคะเราชอบแบบไหนเราเป็นตัวตนของเรา นะคะหาเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาค่อยๆใช้เวลาไปนะคะถ้ามีโอกาสที่เข้ามา Patrick Compassion ตอนช่วงนี้ให้ฝึกค่ะ ฝึก compassion ความเมตตาความกรุณาความเห็นอกเห็นใจไม่แตกต่างจากไพ่ใบแรกที่พี่บอก นะคะฝึก แล้วสะท้อนสิ่งสิ่งนั้นไปสู่อีกบุคคลอื่นแล้วสิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามาหาเราอะค่ะสะท้อนสิ่งดีๆนะเออฝึกความอดทนเห็นอกเห็นใจมองมุมกลับเข้าอกเข้าใจในความเป็นตัวตนของเขาอะไรแบบนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะค่ะนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเจอกันใหม่เดือนหน้านะคะจบลงแล้วใครชอบยังไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ